สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะสอนสร้างป้อมปืนกันนะครับ แม้แต่เพราะว่านี่ครับป้อมปืนแบบใหม่นะครับไอ ตัวนี้นะครับเนี่ยนะฮะ ไอตัวกระโดดนะฮะ ไอตัวนี้มันไม่ยิงเราแล้วใช่ไหมครับ ผมจะมาสร้างป้อมปืนแบบใหม่นะฮะเป็นป้อมปืนระเบิดนั่นเอง นี่ทุบลงไปเลย สี่นะหนึ่งสามสี่ ความลึกสี่ พื้นรองด้วยไอ้นี่บล็อกอะหยุดโลกนะ ด้วยบล็อกนี้นะทุบอย่างนี้เลย อืมอย่างนี้ ส่วนใครอยากให้ผมทำอะไรก็บอกมาได้เลย คอมเมนต์ใต้ล่างเลยนะครับว่าจะให้ผมทำอะไร นี่ฮะอย่างนี้เลย นี่ แค่นี้หนึ่งสองสาม สี่ห้า หนึ่งสองสาม ห้านะครับทั้งหมดห้า ความยาวนี่ห้านะความลึกสี่ นี่ เราจะเพิ่มเพื่อ แล้วก็นี่ครับขุดเพิ่มอีกบล็อกหนึ่งนะฮะ เอ้ย โอ้ยแป๊บนึงนะ What อะไรเกิดอะไรขึ้นฮะตอนนี้ ก็ขออภัยเล็กน้อยนะถ้ามีอะไรขึ้นมารบกวนนะฮะ มาทำกันต่อเลย อย่างนี้เลย นี่อย่างนี้เลย ทุบไปแล้วก็นี่ฮะวางอย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้นะฮะนี่ อย่างนี้เลย มีวันพังนะครับมันจะมีวันพัง มันจะบอกบนหัวเลยว่าเลือด ของป้อมเรามันเหลือเท่าไหนอะไรอย่างนี้ พอเลือดมันหมดมันก็จะระเบิดนั่นเองนะฮะ ใช้ตัวเนี้ย ตัวอะไร นี่แล้วก็อย่างนี้นะ อย่างนี้เลย เล็กๆ อย่างนี้นะฮะ เหลือไว้ช่องหนึ่ง เอาไว้ลงนะฮะ นี่ วางนี้ นี่อย่างนี้ วางอย่างนี้เลย ได้แล้ว อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ยังไม่เสร็จแล้ว อืม ผิดผิดละ ขออภัยด้วยนะครับแป๊บนึงครับลืม นี่ครับ ปรับให้มันน้อยหน่อย ไม่ลืม อย่าสร้างติดมุมนะฮะเนี่ยถ้าติดมุมจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างนี้เลย จะเด้งออกมาอย่างเงี้ย วิธีก็ง่ายๆฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันเด้งออกมา นี่ครับลืมเลย สร้างนี้วางนี้ละ นี่เราวางอย่างนี้เลย ห้ามสร้างข้างๆมุมอย่างนั้นนะ ไม่งั้นมันจะเด้งออกมาอย่างนั้นอย่างเมื่อกี้ค่ะ ก็ทำอย่างนี้ อุ้ย วางเยอะไปอย่างนี้ แบบนี้นะ วางเลย วางบนหลังคา เลยอย่างนี้เลย เกินก็ไม่เป็นไรนะฮะ วางเลย โอ้ย วางอย่างนี้เลย นะฮะ อย่างนี้ โอเคละ ลงไป วางไว้อย่างนี้เลย ต้องไหมครับภาพนี้เท่านั้นนะฮะ เพราะ ได้แล้วฮะ รอ ไม่ได้ยินเสียงนะแมวจะโตโอเคได้แล้ว ปุ้มนี่ครับก็เสร็จแล้วนะป้อมปืนของเรา นี่ จะยิงอย่างนี้เลยเห็นไหม ยิงมันเลือดก็จะลดนะฮะมันมา นี่ครับป้อมปืนระเบิดของเรา นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะมันจะยิง ตุ้ม ตุ้ม เนี่ยเราจะมาทดสอบกันนะฮะ จะเล็งเป็นเหยื่อก่อนเลย เนี่ยมันจะยิงแต่ตัวที่มันเล็ง จะเล็งตัวหนึ่งถ้าเล็งตัวไหนจะเอาตัวนั้นให้ตายก่อนนะ อีกมาครับโอ้ยเฉียวครับ ส่วนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงแค่นี้นะ สวัสดีครับ ก็เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อต่อกันไปนะครับ สำหรับ วันนี้ สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปเพียงแค่นี้นะ ผมที่ผมไม่ได้ทำคลิปมายาวเพราะว่าผมไม่ว่างนะฮะ ก็ไปนะ เจอกันคลิปหน้าฮะ